เป็นไปได้ไงเนี่ย
เป็นไปเป็นไปได้
คือมันคือมันเล่นจนหมดเลยไม่มีอะไรจะเล่นบอกว่าอย่างเงี้ย
โมนหรือโอม
อ๋อ
โอม
อ๋อ
โอม
คือเล่นจนเบื่อไม่มีอะไรจะเล่นแล้วแม่ตอนนี้ก็เลยมา ตัดต่อ
เริ่ม
อืมอืมอืม
เพราะจริงๆป้าเดินเข้าไปอ่ะป้าเห็นเขาทำมีดูคลิปคนนึงอ่ะที่เขาตัดต่อแล้วไม่รู้แหละเขาเขามาตัดต่ออะไรพวกเนี้ย
อืม
เขาไม่เล่นเกมป้าก็เลยป้าก็เลย เอ๊ะวันนี้ไม่เล่นเกมเหรอลูก
อืม
ป้าก็ถามไงเขาว่า
ไม่ได้ไม่ไม่มีแม่ที่ไหนถามให้ลูกเล่น
เออ อืม
มันผิดวิสัย
เกมแล้วมีป้า
วันนี้เออวันนี้ไม่เล่นเกมเหรอลูกก็เลยโอมก็เลยบอกว่า
นะเนี่ย
เริ่มเปลี่ยนความคิดละ
เล่นเยอะแล้วคือมันเบื่อบอกว่าเล่นไม่มีอะไรจะเล่นแล้วในเกมโอ้โหคือเล่นหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยว
อ่ะหมดทุกอย่าง
ตอบก่อน ตอบก่อน
นับแต่จบแล้วนับจบแล้วเรื่องเรื่องเกมต่อครับ
เล่นเกมต่อ
ตัดต่อตัดต่อ
อืม
อ่าเกมต่อหนึ่งสองสามปุ๊บ
ก็เขาบอกว่าก็คล่องเลยแล้วเนี่ย
เปลี่ยนเรื่องกันทัน
ต้องต้องรองรับแล้วเจ้าต้องได้หลาย
ดูดูคลิปตัดต่อเหรอ เห็นว่าน้องโอมดูคลิปตัดต่อ
อืม อมดูคลิปตัดต่อตัดต่อทีนี้ป้าแปลกใจว่าทำไมวันนี้อมไม่เล่นเกม
อืม เมื่อคืนใช่ไหม
สามสี่ทุ่มอ่าเมื่อคืนไม่เล่นเกม
แต่ผมผมได้ยินอยู่ ผมได้ยินอยู่
เออก็เลยอมก็เลยว่ามันเบื่อคือแบบเล่นเกมคือเล่นทุกอย่างแล้ว คือเกมที่เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นทุกอย่างหมดทุกอันแล้ว คือหมดอันจะเล่นแล้วความหมายของเขาน่ะ
อืม
เขาก็เลยว่ามาตัดต่อ เนี่ยกำลังฝึกตัดต่ออยู่บอกเฮ้ยเราก็เลยใช้มาปลาล่อมซะเลย โอมตัดต่อให้แม่หน่อยนะลูกแม่ทำไม่เป็นเลยเห็นไหมคนอื่นเขาทำตัดต่ออย่างนี้ดูพี่เหน่งกับเมเดย์ก็ได้ เนี่ยเออก็แม่ก็ดูอยู่นี่ไงก็ฝึกอยู่
อืม
เออเดี๋ยวเนี่ยเพิ่งฝึกอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาก็ทำให้ดูทำให้ดูว่าเขาดูเขาดูคลิปของผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้ใครแล้วก็
อืม
ทำการแบบมันก็มีสัญญาณคลื่นเนาะเวลาเขาพูดอ่ะเขาก็จะมีตัดตรงนี้ออกนะอะไรเงี้ยก็มาต่อตรงนี้ตรงนี้เราก็เลยได้ทีเราก็เลยโอ้
อ๋อ
เก็บไปหมดแล้วเก็บหมดเลย
โหลูกสุดยอดเลยลูก
เออ
ช่วยแม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครช่วยแม่ได้เลยแม่ทำไม่เป็นเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอมสุดยอดเลยโอ้โหตัดเป็นตัดเป็นอะไรประมาณเนี้ยป้าก็คือเรียกว่ายกยอปาปั้นไป
น้องเมย์สั่งแน่เลย
ป้าป้าก็บอกว่าจะให้เงินเดือนนะ
ผมจะได้สั่ง
เออให้เงินเดือน
อะไรนะ
อ่า
ป้าจะให้เงินเดือนโอมโอมเดือนละหมื่นถ้าโอมตัดต่อช่วยแม่
เออ
ป้าบอกอย่างนี้เลยนะอนมนหูผึ่งอนมนหูผึ่งหันมา แม่หนูก็ฝึกเหมือนกันเนี่ยหนูก็ตัดต่ออยู่เนี่ยโอ้หนูก็เรียน
หนูก็อยากได้ด้วยใช่ไหม
โอ้แล้วโอมก็บอกว่า ตัดตรงไหนเนี่ย ยังไม่เห็นได้เรียนเลย ยังไม่เห็นได้ตัดต่ออะไรเลย พี่โอมไม่เห็นหรอกอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ทำเป็นนั่นน้ำมนต์ก็จะไหลไปไง
อืม
พูดไปหัวเราะไปน้ำมนต์อ่ะเดี๋ยวก็เรียนเดี๋ยวก็เรียน
อืม
โอมก็เลยบอกว่า ก็บอกแล้วไง พอเราบอกว่า เดี๋ยวก็เรียนแสดงว่ายังไม่ได้เรียน ต้องบอกว่าเรียนก่อน ถึงบอกแม่ได้ว่าเรียน
อืม
แต่ถ้ายังไม่ได้เรียน
อืม
ให้บอกแม่ว่ายังไม่ได้เรียน แต่จะเรียน
อืม อืม
แต่กำลังศึกษาอยู่
ความหมายโอมแบบนี้ เออน้ำมันก็รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วทำไมบอกว่าเรียน
โอมดูน้องโอมดูน้อง
เออ โอมดูน้องทำไมบอกว่าเรียน อย่างพี่นี่พี่เรียนแล้วความหมายโอมนะแล้วก็เลยบอกแม่ว่าเขาเรียนตัดต่ออยู่
อืม
เออ แต่น้องอะยังไม่ได้เรียน น้องต้องบอกว่ายังไม่ได้เรียน โอมบอกแบบนี้ยังไม่ให้บอกว่าเรียนอยู่แม่เรียนอยู่เพื่อเอาหน้าความหมายน่ะ เออเพราะว่าขำสองคนเขา
งั้นป้าต้องให้
แต่เรา อืม
น้องเขาทำลง TikTok
อ่า
คลิปละห้าสิบบาทคลิปละยี่สิบบาท
จ้างเขาให้เขามีรายได้
อืม
อ่า
นะ
เขาจะ
YouTube เหมือนกันเราจ้างเขาได้
พอพอบอกว่า
มีแรงจูงใจ
ใช่
พอแม่
เนาะ
ให้มีแรงจูงใจ
บอกว่า พอแม่บอกว่าจ้าง จ้างถ้าตัดต่อให้แม่นะลูกจ้างเดือนละหมื่นเลยนะโอมว่าไงรู้ไหมโอ้เฮ้ยอะไรอย่างนี้เลยนะโอมอ่ะแล้วก็ยิ้มแค่นั้นแหละเขาอ่ะ
คือให้ให้เขามีเป้าหมายใช่ว่า
อืม
ถ้า TikTok อ่ะยอด sub มันถึงแสนแสนห้า
อืม
เราจะให้เขาโบนัสหนึ่งหมื่นบาทเลย
เออ
ก็ให้เขาไปครีเอทีฟ
ให้เขาตัด แต่ TikTok มันไม่ยาวใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร TikTok แน่เลย
คนดูจะเป็นแสนตื่นเต้นว่ะเยอะไปเถอะ
ก็ให้เขาไป create เรื่อง
เฮ้ยปะ
เก้าหมื่น
เรื่อง
เมย์
เก้าหมื่นเก้าหมื่น
เรื่องคลิปเอา
พี่ยังตื่นเต้นว่ะ
เก้าหมื่น
ดูดิพี่ต๊อบต๊อบก่อน
มือสั่นมือสั่น
เฮ้ย ไอคลิปประมาณเนี้ยบ้านะ
คิดเมื่อเช้าหมื่นเจ็ดแล้วหมื่นเจ็ดอ่ะ
โอมเดี๋ยวจะอาอาอาจ้างวันคลิปคลิปพี่
อ่ะต่อต่อต่อ
มาก
ต่อ
ต่อต่อ
เลย
ป้า
เดี๋ยวป้าได้คลิปโอมนั่งกินข้าวอยู่
คลิปนี้เมื่อเช้าหมื่นเจ็ดแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ย
เริ่มมาเริ่มมา
เออแล้ว
คือเอาจริงคลิปพ่อคลิปแม่ไม่สู้คลิปลูก
มันเปิดในสร้างรายได้ได้เนาะคลิปมัน
ต้องต้องถามเนี่ยได้ได้ไหมไม่รู้
อะไรนะ
หรือว่าได้แต่เฉพาะของขวัญเขาส่งไม่
คลิป ได้แต่ของขวัญนะนั่นชัวร์
ได้แต่เพราะว่ารายได้มันยังสร้างบ่ได้
เดินผ่านแป๊บๆถ่ายได้แป๊บเดียว TikTok มันดีคือมันแค่วินาทีก็ได้แล้ว
แต่ถ้าเกินแสนน่ะ ถ้าเกินแสนคือในส่วนที่เป็นคลิปอะตรงคอมเมนต์อะสามารถส่งของขวัญให้ได้
นะ
อืมก็มาจากนั่นแหละราย
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ถึงแสนก็คือไลฟ์สดจะส่งของขวัญให้ได้
ได้
จริงๆ TikTok มันสนุกนะ มันตื่นเต้น
TikTok สนุก
มันใช้เพลงไง
เมื่อเช้าเห็นเห็นลุงบางคนเนี่ยมาโหลด TikTok แล้วนะ
ดูพี่พี่จิมมี่
ไม่ใช่
เหรอ
พี่จิมมี่ลง
เอาเลยเฮ้ยเอาเลยเฮ้ย
เอาเอาเว้ยเอาเว้ย
จะตายแล้ว เอาตั้ง
ก็เลยว่าอ้าวพวกเรามาบุก TikTok
ตอนนี้ TikTok เริ่มระบาดในกกอก
TikTok กรอบระบาดแล้ว TikTok
อันนี้ให้ป้า
คือเราเล่นแล้วมันจะได้มันคือมัน
โอ้ไข่มดแดงไหม
โอ้
เราทำเองเรายังขำเลยนะแบบสนุกมีความสุขกับการ
มาแล้วสิ
อืม
เล่นเลย
ไข่
มันสนุกตรงที่มันมีเพลงนี่แหละ
ข้าวนี้ลูก
โอ้โหแข่งแข่งแดงมันสนุกนะ
ถ่ายอยู่ปะ
ที่มัน
ตุ่มปลานิลใส่
มันอาจมันอาจจะไม่
มีเพลง
ไข่มดแดง
มันอาจจะไม่มีรายได้แต่ว่า เราทำแล้วเราเราทำคลิปก็เครียดแล้วแบบอยากสบายใจแล้วก็มาทำ TikTok อย่างเงี้ย
มันใส่เพลง
อืม
เออมันได้ดู
ได้ ประเด็น
หึ
ที่สุด
เราก็ต้องฝึกเหมือนกันเพราะว่าไม่เป็น
ตักให้น้ำหน่อย
ฝึกเหมือนกัน
มาลุยป้ากินข้าวกันดีกว่าเรา
TikTok มันดีอย่างหนึ่งนะ
โอเค
มันไม่ไม่ได้ตัดช่วงเวลา YouTube เราไปนะเพราะว่ามันไม่แค่ไม่กี่วินาที
ฝากแน่
เราก็ลงได้แล้ว
แล้วก็สีทางข้างครับผม
ตักแซ่บๆเด้อ
ที่เป็นเมนูของเราครับพี่
เออเขาลงแล้วค่อยลงแล้ว
มีเนื้อมีอืม
เอาเอาไปแต่พริกแล้วกันไข่มดแดงไม่ต้อง
อุ้ยก็สิโพดโพดดอกหัวหน้านี่เกลือลิ้นมาแล้วตอนขอบคุณครับ
มันมีอีกหลายเมนูสี เฮ้ยนี่ตอบไม่มาว่ะเออไม่มาเว้ยเฮ้ยมาเว้ยกูเริ่มมาแล้ว
เริ่มติดแล้วเริ่มติดแล้ว
เริ่มติดแล้วเริ่มมาแล้วป้านี่ตอบ
บอกว่าเชอพัดนะโอ้โหจะไม่ TikTok ได้เลยเชอพัดน่ะ
เออให้เชอพัดเต้นเนี่ย
โอ
โนเอาไม่โน
้ย
เมื่อวานป้าแตนยุแต่ไอ้น้ำมนต์เต้นเนี่ย
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เออ
เกือบเต้นแล้ว
เกือบเต้นมันนึกไม่ออกเขาจะเต้นยังไงไง
อืม
โอมกับมนเขาหล่อนะ
อืม
อืม
เป็นดารา TikTok ได้นะ
อืมใช่ใช่หน้าตา
ครับ
เนื้อ
ดีนะ
อ่า
ถูกมาจ้างน้ำบนอาจ้างร้อยหนึ่งเต้นเต้นกันหน่อยเต้นสักห้าห้า
เมื่อคืนเมื่อคืนบอกแม่แม่จำเบอร์โทรไม่ได้แม่บอก TikTok กับแม่คลิปนึงลูกก็พากันใส่วิกยังไง ก็ก็เลยบอกเบอร์ผ่านไปได้
เอาไหม
นี่
เดี๋ยวมันจะช่วยแม่ทำ TikTok
อ๋อใส่วิก
นะ
น้ำมนต์ทำ TikTok
ใส่วิก
เนี่ยอืม
อืม
แล้วเอาเราให้ลุงดูลุงว่าหน้าเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ยลุงบอกว่าฝาแฝดเลย ลุงลุงดูเมื่อคืนนี้เอาให้ลุงดูตอนยังไม่ลงคลิปนั้นถ่ายคลิปไว้แล้ว ยังไม่ลง TikTok
อืม
ลุงบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนหน้าเหมือนกันจังเลยวะ
ตอนยิ้มเนาะ
รู้เลยว่าน้ำมนต์หน้าเหมือนแม่คราวนี้
อืมตอนยิ้มอ่ะ
ใช่น้องมนต์หน้าเหมือนป้า
ตอนแรกบอกแหมลูกพ่อลูกพ่อ
แต่ว่าโอมันหน้าเหมือนลุง
ขอบคุณครับ
อืมหน้าเหมือนลุงโอมอ่ะ
ใช่ไหม
อืมก็เอง
เนี่ยมันตามันยิ้มเหมือนป้าเลย
น้ำมนต์น่ะเหมือนแม่ยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่
เอ๊ะไข่มดแดงเหรอ
ให้เมย์ชิม
ใช่พี่
แต่มดแดง
นี่ครับ
อืม
อืมครกแตก
นี่
อร่อยไหมโอ
เลยมันจะมีครกตำไหมเนี่ยครกมันแตกแล้วจะมีครกตำไหม
้
แต่เพราะว่าไปโดนเปลือกหอย
มันเปลือกหอย
อืม
พูดถ้าแบบนี้ไม่มีแตกถ้าเป็นกะลา
ยอดเลยอ่ะ
อืมสุดยอดเลย
นุ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ป้าเอาข้าวไหม
อุ้ย สั่งข้าวเปล่าเอาไว้สั่งข้าวเปล่า
เห็นนี่ก็น้ำลายไหลแล้ว
ยังไม่ลงคลิป
ยั่วๆนะครับอืม
อืม เฮ้ยเผ็ดอ่ะพริกอะไรวะ
ฮะอีกสองเม็ดไง
เออ เฮ้ย
อร่อยไหม
อ่ะอีกสองเม็ด
เข้าตา
แล้วกินแล้วกินพริกสวน
แจ๋ว
เผ็ดอย่างเงี้ย้
โอ ยติดลิ้นเลย
รู้จอต้องเหลนกับหลาน
หืม
เออ
เออ
เล่นอยู่กับน้ำมนต์นะเล่นอยู่
TikTok
ว่าคอยบเล่น TikTok
ทำไมกับโอมเขาไม่อยากเล่น
บ่จัก
นุนุมี
ด้วยเหรอ
user อยู่นะนุบอก
ไม่ล่ะ
ก็
แต่ว่านุไม่ลงคลิป
จิ้มเอา
แต่เขามีอยู่
ชอบชอบแชร์แต่คลิปคนอื่น
เอาบ่เขา เอาบ่เขา
เอา
อืม
เต้นท่านั่นหน่อยเบิ่งดู
แบ่งกัน อ๋อต้องสั่งมาอีกเลยนี่ต้องสั่งมาอีกโทหนึ่งเนาะ
อืมตามมาอีก
พอไหม พี่นาทีไม่เอา
เอาเลย ไม่เอา
ของพี่เหน่งดิ
เออสั่งมาอีกสั่งมาอีก
เราต้องสั่งมาอีก เอาไปชิมก่อนเด้อ
มนุษย์ตั้งไว้ป่าลันเดอร์ไอ้
เดี๋ยว
นุ
ไปตั้งมาส่วนบรรนุ
สั่งมาอีก
อืมมี
ตั้งมาส่วนบรรนุเหรอ
ได้ปะ
มนุษย์ตั้งกล้องให้ป่า
อืม
อัดแล้วมั้ย
ไล่อิหยังคือดับถ่ายคลิปบ่
อ่าถ่ายคลิป
ไปคลิป
ข้าวกินข้าว
เอาลงก่อน
เอากับข้าว.